พี่น้องครับพี่น้องมีความสุขไหมครับ มีความสุขไหมครับ บางคนบอกว่าสุขใจ แต่ทุกข์กาย หลายคนเข้ามาที่นี่และเฝ้ารอคอยวันอาทิตย์ ตื่นเต้นที่จะได้เข้ามานมัสการพระเจ้าร่วมกัน พระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกกับเราว่า ความสุขเป็นของบุคคลที่อาศัยในพระนิเวศของพระองค์ เขาร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เสมอ พระองค์ผู้ทรงชูใจเราในการทุกข์ยากทั้งสิ้นของเรา พระเจ้าทรงสถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง ให้คำสรรเสริญติดอยู่ที่ปากของข้าพระองค์เรื่อยไป ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยกย่องพระองค์ เพราะพระองค์เป็นผู้เดียว ที่สมควรจะยกย่องนมัสการพระองค์ นมัสการพระเจ้าด้วยกัน ความสุขภายในใจ เปรียบเหมือนดังดวงไฟ ลุกท่วมใจของเราภายใน ด้วยความยินดี พระประทานความสุข ยามทุกทรงเป็นเพื่อน ทรงชูใจด้วยความเมตตาอย่างอัศจรรย์ เรานมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรานมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง จะมีผู้ใดเปรียบเรา สหายเลิศใน ใจเรา ความสุขภายในใจ เปรียบเหมือนดังดวงไฟ ลุกท่วมใจของเราภายใน ด้วยความยินดี ระประทานความสุข พระประทานความสุข ยามทุกโศกเป็นเพื่อน ทรงชูใจด้วยความเมตตาอย่างอัศจรรย์ เรา นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรา นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง จะมีผู้ใดเปรียบพระองค์สหายเลิศในเรานมัสการ เรา นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรานมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง จะมีผู้ใดเปรียบพระองค์สหายเลิศใน ใจเรา จะมีผู้ใดเปรียบพระองค์สหายเลิศใน ใจ เรา ไม่มีผู้ใดเปรียบพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นสหายเลิศในใจของเรา ท่ามกลางภาระปัญหารอบข้าง เรามีสันติสุขได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นสหายเลิศของเรา ให้เรายืนขึ้นด้วยกันครับ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าเพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้าและเมื่อเราทั้งหลายรอคอยพระเจ้าเราจะรับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่ พระเจ้าจะอุ้มชูเราขึ้นเพราะพระเจ้าของเราไม่ทรงอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยเอเมน เสริมกำลังเสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิ รันดร์ ทรงเป็นความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเหนือนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแอหรืออ่ อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกจากอินเสริมกำลัง เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิ รันดร์ ทรงเป็นความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีก ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้า ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีก สาธุการพระนามพระองค์ สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม ฮาเลลูยา สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างแม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนามทุกพระพร ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้าฮาเลลูยาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการ สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระนาม สาธุการพระนาม เดินล้อมด้วยเสียงน้ำถึงต้องเจ็บป เมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม ทุกพระพร ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉัน สุดเสียงของเรา สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป และฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญทรงให้ ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญ สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สุดท้ายด้วยกันสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูง
ยกนามพระองค์
ยกนามของพระองค์ ยกนามพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยรวมใจเปล่งเสียง
สุดเสียงของเรายกนามของพระองค์ฮาเลลูยา
ยกนามของพระองค์ ยกนามพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยรวมใจเปล่งเสียงถวายพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ดวงใจเราขอสรรเสริญ เทิดทูนนามของพระองค์ไว้เหนือโลกา เพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ดวงใจเราขอสรรเสริญ เทิดทูนนามของพระองค์ไว้เหนือภาษา
ยกพระนามด้วยกัน
เราจึงยกย่องพระนามเราจึงยกย่องพระนามพระเยซูถวายเกียรติและบารมี ยกนามของพระองค์ ยกนามพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยรวมใจเปล่งเสียงถวา
ยกนามของพระองค์
ย
ยกนามของพระองค์ยกนามพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยรวมใจเปล่งเสียงด้วยรวมใจ ด้วยรวมใจเปล่งเสียงเธอด้วยรวมใจ ด้วยรวมใจเปล่งเสียงเธอไว้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า เชิญพี่น้องนั่งลงครับ เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีอิสระเสรีในการนมัสการพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานชีวิต ประทานหนทางในการดำเนินชีวิตให้กับเราทุกคน แต่การดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า มันไม่ใช่เรื่องง่าย เราอยากจะเป็นเหมือนพระองค์ อยากจะรักเหมือนที่พระองค์ทรงรัก อยากจะให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยคนที่เราไม่ชอบ แต่ด้วยกำลังของเราเอง เราไม่สามารถรักเราไม่สามารถให้อภัย เหมือนอย่างพระองค์ วิงวอนพระเจ้าด้วยกัน
ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ลูกขอให้พระองค์ทรงโปรด เปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่ พระทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์ ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ลูกขอให้พระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่ พระทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์ พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจ
ที่เหมือนพระทัยพระองค์
สักครั้งด้วยกัน
ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ลูกขอให้พระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่ ก็ทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทาน
พระบิดา
พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่
พระบิดาลูกขอหัวใจ
พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือน
ขอพระองค์สอนเรา
ขอสอนให้ลูกรักและอภัยผู้อื่น ให้มองและให้อภัย ด้วยหัวใจของพระองค์ ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้า
ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณ
ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้า
ให้เรายืนขึ้นอีกครั้งด้วยกันพระบิดา
พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจ
อีกสักครั้งด้วยกันพระบิดาลูกขอหัวใจ
พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์ ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระ อีกครั้งด้วยกัน ขอหัวใจที่เหมือนพระทัย พระองค์
ข้าแต่พระเจ้า ด้วยกำลังของข้าพงค์ทั้งหลาย ไม่สามารถกระทำเช่นนั้นได้ แต่ข้าพงค์ทั้งหลายเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า พระองค์จะให้ความตั้งใจดีทุกประการและกิจการแห่งความเชื่อทุกอย่างสำเร็จ ให้ข้าพงค์ทั้งหลายรักอย่างที่พระองค์ทรงรัก ให้ข้าพงค์ทั้งหลายให้อภัยอย่างที่พระองค์ทรงให้อภัย
พี่น้องที่รักครับ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงประสงค์ไม่ใช่แค่เราเชื่อพระองค์ สิ่งที่พระองค์ประสงค์คือถวายพระสิริแด่พระองค์ การที่ถวายพระสิริแด่พระองค์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของเราเท่านั้น แต่ต้องเกิดขึ้นจากกิจการแห่งความเชื่อ และเป้าหมายสูงสุดนั้นคือ เราทำได้โดยพระเจ้าโดยฤทธานุภาพของพระองค์ การถวายพระสิริแด่พระเจ้านั้นไม่ได้ส่งผลแค่ การยกย่องพระองค์แต่ยังส่งผลกับ หลายอย่างที่อยู่รอบข้างเรา แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ เมื่อเรามีพระทัยเหมือนพระเยซูคริสต์มีหัวใจอย่างพระเยซูคริสต์ คนรอบข้างเราได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราคริสตจักรได้รับผลประโยชน์สังคมได้รับประโยชน์และตัวเรา รับประโยชน์มากขึ้นและมากขึ้นเพราะพระคัมภีร์ได้บอกเราบอกว่า เมื่อเราถ่อมลงกับพระเจ้า พระองค์จะยกเราขึ้น ยิ่งสูงขึ้นและสูงขึ้น ขอหัวใจอย่างพระเยซูกับเรา พระบิดาลูกขอหัวใจ ที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ลูกขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์บอกพระเจ้าอีกครั้งครับพระบิดา พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ลูกขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์ ลูกขอหัวใจที่เหมือนพระทัย พระ ขอหัวใจที่จะเหมือนพระทัยของพระองค์เจ้า ขอหัวใจที่จะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ เต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์เต็มไปด้วยความเข้าใจ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเชิญนั่งครับ